สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้จะมาอัปเดตการถอนเงินให้ หลังจากที่คลิปเมื่อวานสอนการแลกของรางวัลของแอปเกมไป ซึ่งตอนนี้มียอดเข้ามาแล้วนะคะ ยอดเงินที่เข้าในวันนี้จะอยู่ที่ 13 บาท 92 สตางค์ ซึ่งยอดนี้ได้มาจาก Player Max อันนี้ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะ ส่วนแอปที่จ่าย 13 บาท 92 สตางค์ คือแอปนี้ เป็นแอปเกมที่มีชื่อว่า 2048 Merge Party แอปนี้ได้จริงค่ะ ไม่ต้องลงทุน ส่วนการแนะนำเพื่อนก็อยู่ที่เรา เราจะแนะนำเพื่อนหรือไม่แนะนำเพื่อนก็ได้ แต่ถ้าเราแนะนำเพื่อนเราก็จะได้รับค่าคอมมานิดนึง แต่ถ้าเราไม่แนะนำเพื่อนเราก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการเล่นนิดนึง อันนี้คือหน้าตาของแอปเกมนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ การเล่นเกมของแอปก็แค่เอาตัวเลขที่มันเหมือนกันเนี่ยค่ะ 4 กับ 4 เงี้ย อยู่ติดกันอย่างน้อย 2 ตัว แล้วเราก็ผสมตัวเลขเดี๋ยวเขาก็จะอัพขึ้นให้เรื่อยๆ ส่วนบันทึกการถอนของเราจะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือบันทึกการถอน การถอนเงินของแอปถอนเริ่มต้นอยู่ที่ 10 บาท อันนี้บันทึกการถอน เนี่ยค่ะ มียอดเข้ามาแล้วนะคะ อยู่ที่ 13 บาท 92 สตางค์ การจ่ายเงินของแอปจะรออย่างช้าก็ประมาณ 24 ชั่วโมง พอดีว่าในช่วงที่ตัดต่อคลิปอะค่ะ ยอดเงินมันยังไม่เข้า ก็เลยยังไม่มียอดแปะไว้ให้ด้านข้าง แต่ตอนนี้มียอดเข้าแล้วก็เลยมาทำคลิปอัปเดตให้ ใครที่ยังไม่มีแอปเกมเล่นก็แนะนำตัวนี้นะคะ เมนูต่างๆไม่ยาก แอปนี้หลักๆก็แค่ผสมตัวเลขแค่นั้นเอง นี่ ถ้าเราอยากได้คะแนนเพิ่มเราก็กดดูโฆษณาเอา แต่ถ้าเราไม่อยากได้คะแนนเพิ่มเราก็เล่นข้ามไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ได้คะแนนเหมือนกัน ก็ลองดูแล้วกันนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้มาอัปเดตกัน ถอนเงินสั้นๆ ถอนเงินสั้นๆของ Merge Party 2048 Merge Party ขออภัย เป็นแอปเกมที่ได้เงินจริง ได้เงินฟรี ไม่ต้องลงทุน ไม่เสียค่าธรรมเนียม ใครอยากเล่น ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ